อ่ะ อ่ากดลงเลย อ่า พี่เขาช่วยด้วย <laughs> ได้แล้วนะคะ ไดโนเสาร์นาริ อ่า ระบายเพิ่มนิดนึง สาวน้อยป่าแป้งนะคะ นี่สาวน้อยตกน้ำ
แล้วก็ท่านที่ ค่อนข้างเร็วนะครับ ชอบดื่มเบียร์นะครับ ชอบฟังเพลง
นี่รถไฟ
เพียงสักครู่เดียว
น้องนาริอยากเล่นรถไฟ
นะเราก็จะ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ เก้าอี้ ใช่นะครับ
น้องนาริไปซื้อตั๋วก่อนลูกอ่ะ
ห้าคืนแล้วเราจะฟรีกันทุกค่ำคืนเลย ครับแล้วก็เป็นทางด้านเก้าอี้
นะคะ น้องนาริกำลังจะขึ้นรถไฟ ซื้อตั๋วไว้เรียบร้อยแล้ว มีห้าขบวนนะคะเมื่อกี้รอแป๊บนึงเพราะว่าขบวนเต็ม ตอนนี้รถก็ว่างแล้ว ตอนนี้น้องนาริขึ้นเป็นขบวนช้าง
แล้วก็ท่านที่เดินเหนื่อยๆนะครับ
บ๊ายบาย
เบียร์สักแก้วหนึ่ง
กลัวช้างเอียงมากเลย น้องนาริตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ครับ การเย็นๆฟังเพลงไปเรื่อยๆดื่มเบียร์ไปนะครับ สำหรับทางด้าน
มาแล้วค่ะ
เวทีที่เป็นลานเบียร์
แต่ว่าวันนี้น้องนาลีเลือกที่จะมานั่งรถไฟ
เรามีเครื่องดื่ม บริการท่านเลย
แต่ว่าขบวนน้องนาลีนั่งกันอยู่สองคนเอง
เป๊ปซี่
บ๊ายบายย่างลิ
นะฮะที่เป็น
นาลีบ๊ายบายย่างลูก
เบียร์เย็นๆไม่แพงด้วยนะฮะ ไม่ได้เดินทางผ่านไปผ่านมาแวะมาได้เลยนะครับแวะมานั่งเก้าอี้ ได้เลยเก้าอี้ฟรี
แต่ตอนที่น้องนาลีเล่นรถไฟอยู่สงสัย
ครับเก้าอี้ฟรี ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียตังค์
มีกองถ่ายนะคะ น่าจะมาทำเอ็มวี
ชมคอนเสิร์ตก็ฟรี
หรือว่าอะไรไม่รู้
ครับอย่างที่
ตรงเนี้ยนู่นนู่นนะคะตรงกลางเลยกลางรถไฟนาลีเลย
ตอนนี้เราชมฟรีเรานั่งฟรี ครับ ชั้นหนึ่ง เบียร์ช้าง มีอยู่ที่เดียว
เดี๋ยวเสร็จแล้วน้องนาลีจะมาขึ้นเป็นเนี่ยค่ะ
ก็กำแพงพิรมเพชรเกษมหกสิบเก้าต่อสาม
ตุ๊กตาเรือเหาะ
เราชมฟรีนั่งฟรี
เห็นน้องนาลีอยากเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะกล้าเล่นหรือเปล่า
หรือท่านจะ ใช้ฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวา เรามี
นี่น้องนาลีมาแล้วนะคะ
ครับปลาสด หรือจะเป็น ครับเรามีหลายๆอย่าง นะครับหลายๆอย่างเลย ก็เดินชมนะครับ
แต่ของเล่นเยอะนะคะ ตรงนี้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย แล้วก็มีเป็นรถไฟราง แล้วก็ ที่น้องลีนาลีผ่านมาเมื่อกี้เป็นแทมเพอรีน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรือเหาะ
แล้วก็เพลงช้าๆธรรมดานะครับ
แต่ว่าไม่มีม้าหมุนนะคะรถไฟนั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ
สักพักเดียวนะครับ
อ่ามีผู้โดยสารจะขึ้นอีกคนนึงแล้ว
แสดงไปเรื่อยๆก็เปิดได้เลย
อ่าจอดให้น้องขึ้นเลย
ก็มานั่งได้เลย
โดนอุ้มน้องขึ้นหน่อย น้องไม่รู้นึกว่าหยุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยครับ ไปอีกรอบหนึ่งนะอ่า มีผู้โดยสารขึ้นค่ะลิ
เลยนะครับ
น้องนาลีนั่งรถไฟประมาณ เจ็ดแปด รอบแล้วค่ะ แต่ว่าซื้อตั๋วก็ในราคา สามสิบบาทนะคะ นั่งได้นานอยู่ น่าจะได้ประมาณสักสิบรอบ
ก็ ตอนนี้เราก็จะให้
นี้มาแล้วนะคะ รถขบวนน้องนาลี
ด้านหน้าเวที เปิดทำการแสดงไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้นักร้องมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
แต่ที่แม่กวางสังเกตนี่คือ
ให้
ตรงที
แสดงไปเรื่อยๆเป็นเพลงช้าๆนะครับแล้วก็
่เป็น หลอดไฟ ข้างบนนู่นนะคะ
เบียร์เย็นๆฟังเพลงเพราะๆ
เป็นรูปรถถังอ่ะแล้วมันก็เคลื่อนไหวได้ด้วยอ่ะตัวตักนั่นนะคะ เนี่ยค่อยๆตักลงแปลกมากเลย เดี๋ยวนี้แบบว่า ทำเป็นรถแมคโครตักได้ด้วย อันนู้นก็จะเป็นแบบว่า
ตรงนี้นะ
เป็นรูปกลวยหมุนติ้วติ้วติ้วเลยอะค่ะ
ด้านหน้าเวที แล้วก็จะ
ประดับ ตรงทางเข้านะคะสวยมากเลยแต่ว่าเขาเปิด เปิดให้มันหมุน ตรงข้างหน้าสองอันอีกสองอันมันไม่หมุน นี่นาลีซื้อ
นี่เอาไหน
ไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง
เลือกเอาลูกเอาไหน
ยี่สิบห้าบาทนี่ นี่น้องนาลีมาเพ้นสีนะคะเป็นระบายตุ๊กตา นี่ก็มีเรทราคานี่ อ่า เอาอันนึงก่อนลูกเอาไดโนเสาร์ไประบายก่อน เอาไดโนเสาร์ไประบายก่อนนะอ่าเราไปเอาสีก่อน เอาสี อ่าน้องนาลีระบาย เป็นสีอะไรลูกสีม่วง อ่า ทาปากสีแดงด้วยนะ ให้พ่อช่วยระบายด้วยไหม อ่าปากสีแดง อ่าหันหน้าเข้าไปทางนี้ลูกเออ นี่นี่มีผู้กันมาสามอันเปลี่ยนสีได้อ่ะ อาลีเอาไดโนเสาร์สีเหลืองวะลูกเอาไหม อ่า เอาไดโนเสาร์สีเหลือง เนาะสีสวยกว่า เอาระบายสีเขียวเลย ต้องระบายสีนี้ลูกเนี่ยสีเขียว เอาสีอะไรลิ อันเนี้ยเราต้องระบายปากสีแดงลูก หนูจะระบายตัวเขียวก็ได้ตัวเหลืองก็ได้นะเนี่ย เนี่ยพี่เขาให้มาต้องหกสีแน่ ไม่เหมือนไดโนเสาร์เลยเหมือนกิ้งก่าไงไม่รู้ เหมือนตัวกิ้งก่าไงไม่รู้นะที่ระบายกับพ่อ
อันนี้มันกินไม่ได้
อ่านี่กินไม่ได้นี่เป็นตัวไดโนเสาร์ นี่ต้องระบายปากแดงๆหน่อยนะลูกปากไม่แดงเลยเนี่ยเนี่ย อืมปากแดงๆนิดนึง เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นไงมั่งไดโนเสาร์หรือกิ้งก่าตัวเล็ก อ่า
ยี่สิบนาที กินทีละสองไหม กินไม่เคยทาน
ใบสีเหลืองด้วย เอาครบทุกสีแล้วลูกอันนี้ อ่าระบายอ่าจุ่มน้ำ จับน้ำให้ ยังไม่เสร็จลูกหางอีกนี่ หางยังไม่ระบายเลยค่ะ อ่า โอ้เหมือนกิ้งก่าแล้วไม่เหมือนไดโนเสาร์จริงด้วย นี่นี่อ่าระบายสีเหลืองเยอะๆลูก ปากมันแดงพอยัง ไหนเป็นไงมั่งไหนดูหน้าหน่อยดิ โอ้ปากยังไม่แดงพอเลยลิระบายปากก่อนลูก อ่าเนี่ย อ่า อ่าระบายลิ้นด้วยอ่า แม่ระบายให้สีเขียวๆไหม เนี่ย
จุ่มน้ำ
อ่า นี่แม่ระบายเขียวให้จะได้สวยๆหน่อย
แล้ว
ยังไม่เสร็จลูกเหลือขาด้วยขายังไม่หมด เนี่ยขามัน อ่า น้องนาริจะระบายเสร็จแล้วนะคะ จะเสร็จแล้วนะคะไดโนเสาร์นาริ อ่า ระบายเพิ่มนิดนึง อ่า นั่งก่อนลูก นี้ ตอนนี้น้องนารินั่งพักกินไอติมหลอด แล้วก็ไส้กรอก ตรงนี้นั่งพักได้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครเลย มีกันสามคน อร่อยไหมลิ อร่อยอะคะ
พี่เอามีไดร์เป่าให้แห้งเร็ว
นี่น้องนาลีนั่งพักเพราะว่าระบายไดโนเสาร์เป็นกิ้งก่าเสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะ น้องนาลีมาเล่นแมคโครตัก เป็นลูกอมนะคะอันนี้ใช้เป็นรีโมทบังคับ
มามา ตอนนี้นะ
อ่า น้องนาลีเลยลูก
ค่ะเดินหน้าไปอีกค่ะโอเคกดตักค่ะ
ห้านาทีนะคะอันนี้ห้านาทีรอบหนึ่งสามสิบบาทนะคะ น้องนาลีซื้อคูปองไว้เรียบร้อยแล้ว กลายเป็นว่าพ่อเล่นเอง
จ้าหยุดถอยหลัง ค่ะถอยหลังไปเอาโอเค พี่กดตักเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
บังคับยากไหมอ่ะ
กดเลยกดให้สุดเลย
ให้พี่เขาช่วย
ตักเปล่ากดค้างกดค้างกดค้างกดไปอีกทางหนึ่งดิพี่ เอาเป็นไร อ่านี่ไงได้แล้ว กดค้างนะคะโอเคมา
อันนี้เล่นได้ห้านาทีใช่ไหมคะพี่ นี่พ่อโดนเป็นคนตักเองเลย ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่
ได้ ได้ไหม
ได้แล้วเมื่อกี้
เอาได้แล้วได้เม็ดหนึ่งโดนอันนี้
เอาไม่ได้ แป๊บนึงลูก
อ่ะโกยใหม่เลยพ่อ
อันนี้ดูนะ
อ่าดูนาลิเออ
รถอะไรรถอะไร
ครับ อ่าตักเลยค่ะ
อ้าวอ้าวล่วงอีกแล้วลิ
อ่ะ
อ้าวได้แล้วจ้า
อ่าได้แล้วนานล
ลิอ่า
อ่าใส่เลยลองเลย อ่า ไม่ลงไหมลงไหมอ่าลงแล้ว
เอออ่าลิตักอ่ะ ลิตัก
นี่ตักไหม
มาลิดันลงมากับป๊าป้า อ้าวไปไหนอะลูกไปไหนอะ
อ่า เดินหน้าเลย
เนี่ยเดินดู ลิดันไปดันตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้อง
ได้สี่เมตรแล้วเนาะ
ดันแบบนี้ลูก หัวแม่มือ
นี่
แม่มือดันไป หัวแม่มือกดไปอย่างนี้ โอ้
อ่ะ
อ่า
อ้าวกดลูกกดตา
อ่ากดลงเลยค่ะ
ตักตักนี่นี่กดงี้ ดูป้าตัก
อ่าตักเลย อ่า
เอาไม่ได้ตักอันเล้
เอาไม่ได
ยเอาใหม่
ได้ไหมได้มาแล้วเม็ดหนึ่งนี้นาลีได้มาเม็ดหนึ่ง
นี่อย่าเพิ่งเท ไปก่อน
อ่าถอยหลังเลย
เอาไปไปไป
เอาตะกร้าใส่เลย ได้ไหม ปล่อยลงได้ไหม
ไม่ขยับอีกแล้ว ไม่ขยับอีกแล้ว
กดค้างสิคะ อะไรไฟไม่พอหรือเปล่า กดไปครั้งหนึ่งสิกดไปครั้งหนึ่ง อ่าเนี่ยลองเดินหน้าทีนึง
ค่ะ
อ่ากดตัก กดตักได้ไหมคะ
อ่านี่ดูนะ ตักถ้าตักไม่ได้
ค่ะเลยจ้ะ
อ่าเดี๋ยวพี่เขาเปลี่ยนชั้นให้นะคะ
ก็เปลี่ยนคันให้นะนี่นะ เอาเอาคันนี้ไหม เอา โอเคเปล่า
เดี๋ยวเอ็กต้าเรานะครับเอ็กต้าเราก็ยกโยกไปตามเพลงนะครับเดี๋ยวเปิดเพลง
ดูเดี๋ยวดูป้าซัดให้นะ นี่ปล่อยนี่ปล่อย
อ่า นี่ใช้ อันนี้ใช้ไฟฟ้า
น่าจะมีคนดูฝั่งที่สูงหน่อยนะ
ใช้ถ่าน
อ่า ใช้ไฟ
ฝั่งที่สูง
อ๋อ ใช้ไฟ
แถวแถวตู้
นี่ดูมาแล้ว
อ่าได้ไหม
ตู้แอมฝั่ง
อ่า ได้
อ้าวไม่ได้สักอันเลยนี่
กระจายกระจาย
นี่ได้แล้วรอบนี้ได้แล้วนี่
ได้แล้วค่ะ ได้เยอะด้วย
ได้แล้วนี่
อ่า รอเลย รอเลย ตะกร้ารอเลย
เออ
อ่าตะกร้าให้พ่อ
ตะกร้ามาตะกร้ามาใส่
อ่า พ่อเทเลย เออ เดินหน้าอีก
เอาตะกร้าออกก่อนอ่า
อ่า เดินหน้า ตักเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ใส่อีก อ่า ได้ไหม ได้ไหม ให้พี่เขาโกยให้หน่อย
เฮ้ยไม่ได้อีกแล้วนี่
อ่า ได้แล้ว
ดูนะ
หย่อนเลย
บีมเดี๋ยวพี่ขอตีวงในหลอดหลอดไฟนี่มันแคบลงหน่อยนะ เพราะมันดูไม่ balance
อ่า น้องนาลีตักเลยค่ะ
ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
ได้ไหม
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้แล้วนี่เอาใหม่
ตีตัดเข้ามาเลยเอาออกหลอดนึงยังได้เลย
อ่านี้ได้อันนี้ง่ายกว่าคันเมื่อกี้นะ
เอาไม่ได้อีกแล้วนี่
เออตัดเข้ามาตัดเข้ามา
เออ
อ่า
เออโอ้โหนี่
อ่าพี่เขาช่วยด้วย <laughs> ได้ละ ถอยหลังนะโดน เออ เอาตะกร้าไปลองเลยลิเอาตะกร้าไปลองก่อน
เอาตะกร้าไปลองแล้วอันนี้ นี่ตะกร้าไปลอง
<laughs> ช่วย
เอาเร็วเร็ว เอาตะกร้าดันเข้ามา
ฝั่งฝั่งนั้นไม่เป็นไรพี่โอ๊ตฝั่งนั้น
อ่าเทเลย
ฝั่งนั้นไม่กว้างอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งมีลูกออก
อ่า